สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัตุกูสุขคนเด้อพอกันเก่ากระเดิงก็น้องไปไซกับแม่เนาะพี่น้องเรือนที่ซานเก่าบ่ได้ไปทางใดเนาะก่อนอื่นก็สิมาขอบคุณขอบคุณพ่อลุงทางมหาสารคามหลายๆที่เพิ่นส่งเงินมาให้ มิวกี้กับพลอยใสคนละ หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้องแล้วก็เรื่อยๆมาแหละว่าสิเป็นผู้ใช้หายชนะกับพี่ทุกคนคอยช่วยเรือมาตลอดเนาะบุญกับคุณหลายๆเด้อพ่อลุงขอให้พ่อลุงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็ให้ให้มีเนาะขอให้ลูกหลานมาสำเร็จก็ขอให้ไหลกลับไปหาพ่อลุงหลายๆพันเท่าหลายล้านเด้อพ่อลุงเด้อไปใช้กับมึนมึนมึงเนี่ยนี่นี่นี่มึงเนี่ยฮะมึงเนี่ยฮะ อะลูกอะย่างย่างย่างอะย่างย่างเนี่ยพี่น้องเห็นกระโตอะลัวอยู่ เพิ่นอยากได้กล้องได้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนที่ติดตามเราชมแล้วก็ให้กำลังใจมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ปลาลุงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ เมื่อนี้ก็จะพาเบิ่งความ มึนของพลอยใสเนาะเพิ่นสิฮัดย่างเนาะพี่น้องให้เพิ่นฮัดย่างเนาะ อ่าอ่ามาโชว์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 หน่อยเร็วมาโชว์หน่อยเร็วเด็กเอ้ยเออ อ่ะอ่ะไปเอาไปเอาสรุปอ่ะ เอาตอนนี้น้องพลอยใสเพิ่นก็สิฮัดย่างนะพี่น้องเพิ่นก็ยืนแน่ ย่ำดอกเฮ็ดย่างมาเด้อย่างเงี้ยเอ้ยจับได้แต่จับสิแหละพี่น้องเอ้ย ย่างเงี้ย ย่างมา จับนะเพิ่นย่างได้อยู่คันบ่จับนะก็ย่างบ่ได้ ย่างไหม ย่างโชงแน่ คันบ่จับก็สิได้อยู่เก้าสองเก้าสามเก้าบ่เท่านั้นแหละ ย่างโซ่เนี่ยก็ สิบเอ็ดเดือนเต็ม บ่กินข้าวเฮ็ดได้ก็บ่กินกินมื้อละสองสามคำตั้งแต่บ่สบายมานี่บ่กินข้าวเลยแล้วก็จ่อยลงแห้งคนแห้งน้อยแห้งจ่อยแห้งน้อยลง ไปไป มาได้ไหมลูก อืม อืมวันเกิดเพิ่นสิพาเพิ่นไปหา ทำบุญอยู่วัดพระธาตุโพธิ์ บ่ได้พาเพิ่นไปจักเทื่อ เออเออความมึนเพิ่น ย่างมาเด้อ ขวดยาเพิ่นลิ้นเพิ่นก็ทิ่มไว้ ใช้ลูกแขวเหลี่ยมเดียว เอ้ยแขวเหลี่ยมเดียว ยิงแขวดูยิงแขวดู ยิงแขวดูไปใช้ ไปใช้เอ้ย ยิงแขวดู ใช้แขว บางคนก็ย่างได้แล้วสิบเอ็ดเดือนบางคนก็ย่างท่านให้ได้บางคนก็ปีปลายไปเดียว แล้วแต่พัฒนาการของเด็กน้อยเนาะ จะเอ ใช้แม่เด้ ใช้แม่ เออเอิญแม่ได้นะผู้ชี้ออกนอกผู้ แม่ เออ เออ สิย่างว่าใช้ลูกนะ เอิญมาดู มาสิ ว้าวดูว้าวมาดู เอาดูปกติเพิ่นเว้าเป็นได้เพิ่นบ่อยากเว้า อ่ะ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  อืม มา ปะไปนอกปะ